ยืนเดินนั่งนอนเป็นธรรมชาติของการยืนการเดินการนั่งการนอนจะให้เรามีสีให้เรารู้ว่าเรายืนเราเดินเรา,เน,เรานั่งเรานอนเราเคลื่อนเราไหวทิดตาหายใจอะไรอะไอะไร,ะไ,รไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระบวนท่าละครับอ,อันนั้นมันเป็นเทคนิคเป็นอะไรเฉย สองข้างมือคว้าไปสองข้างที่เขาของเราขาของเราคือหนึ่งแล้วก็สองนี่สามนี่สี่นี่ห้านี่หกเจ็ดนี่เข้าเจ็ดออกแปดเป็นสิบห้าเออเจ็ดก็แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า